ตัวเล็กใจใหญ่จริงๆครับ ติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับคว่ำล้อเลยครับท่านผู้ชมคว่ำล้อซ้ายล้อขวาเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ เย็นวันนี้ครับก็พาท่านผู้ชมลงนาแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ทำแปลงเพาะกล้าด้วยกันครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็รับจ้างดำนา รับจ้างเพาะกล้าแล้วก็รับจ้างดำนาด้วยนะครับวันนี้ก็มาทำแปลงเพาะกล้าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เอาน้ำใส่ก่อนเลยครับแปลงเพาะกล้าต้องทำก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราจะได้เอาถาดเพาะกล้ามาลงไว้ แปลงเพาะกล้าของเรานะครับ เราเตรียมหมักดินไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ก็จะต้องปั่นอีกหลายรอบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับแปลงเพาะกล้าของเราครับ เตรียมไว้หนึ่งสองสามฝั่งโน้นอีกสองแปลงนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้เอาน้ำเข้าใส่แล้วก็ยังไม่ได้ไถได้ปั่นนะครับ มาทำตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรารับจ้างเพาะกล้ารับจ้างดำนาด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับไถปั่นไว้ก่อนครับหมักดินไว้ก่อนครับละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมในการทำแปลงเพาะกล้าสำหรับไว้ถาดเพาะกล้าใช้กับรถดำนานะครับท่านผู้ชมครับต้องเตรียมแล้วก็หมักดินไว้ก่อนครับก็ปั่นดินด้วย เจ้าคูโบต้าเล็กใจใหญ่ของเรานะครับท่านผู้ชมครับเป็นรุ่น L สองศูนย์ศูนย์สองครับ ติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับท่านผู้ชม แล้วครับไปแล้วครับ นะครับ เราก็พามาดูการทำงานของเจ้าคูโบต้า ตัวเล็กใจใหญ่ของเรานะครับ ติดโรตารี่ หนึ่งเมตรสี่สิบเซนครับ ปั่นที่นา ทำเป็นแปลงเพาะกล้าครับ นะครับดูการทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูวิธีเตรียมแปลงเพาะกล้าไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะตีดินปั่นดินไว้ก่อนครับ หมักดินไว้ก่อนครับ ถ้าละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีหมักดินเหนียวเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เราจะได้ปรับที่ไว้ถาดเพาะกล้าของเราได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมแบบนี้ทุกปีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ใช้เจ้าคูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สองคันนี้แหละครับ ไถปั่นครับ เตรียมที่ดินไว้ก่อนครับ เตรียมแปลงเพาะกล้าไว้ก่อนครับ นี่ครับโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ ตีแบบเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับเสร็จไปหนึ่งแปลงแล้วครับ เราจะเตรียมไว้ห้าแปลงด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับฝั่งนี้อีกสองแปลงนะครับสำหรับแปลงพ่อกล้าของเรา ยังไม่ได้ไถแล้วก็ยังไม่ได้ ปั่นนะครับ เรามาเตรียมสามแปลงนี้ก่อนนะครับ เจ้าคูโบต้า ตัวเล็กใหญ่ๆของเราก็ทำงานได้เนียนๆครับท่านผู้ชมครับ ตีดินแบบเนียนๆเลยครับปั่นดินตีดิน นะครับผลงานเสร็จไปเมื่อตะกี้ครับหนึ่งแปลงแล้วครับ ก็เป็นรถเล็กที่คล่องตัวครับท่านผู้ชมครับใช้กับครัวเรือนของเรานะครับ ไม่ได้ไปรับจ้างที่ไหนนะครับ ใช้กับนาของเราครัวเรือนของเรานะครับ จะปั่นจะไถเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสะดวกสบายครับเข้าสวนก็สะดวกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับไถนาปั่นนาก็แบบนี้ครับนี่ครับดูการปั่นนาครับ ติดโรตารี่อย่างยาวเลยนะครับ ท่วมล้อเลยนะครับท่วมล้อสองข้างเลยครับ เรื่องชิดคะนาแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ เนียนๆเลยนะครับชิดคะนาแบบสบายๆนะครับตีแบบเนียนๆตีแบบเบาๆตีแบบสบายๆนะครับ ก็เป็นรุ่นขนาดยี่สิบแรงนะครับสามสูบยี่สิบแรงติดผานพรวนก็ห้าใบนะครับแล้วก็ติดโรตารี่ก็หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ แล้วก็ติดใบตัดหญ้าอีกหนึ่งเมตรนะครับ ครบชุดเลยนะครับ นะครับเรามาดูตีดินนะครับ ตีดินปั่นดินของเจ้าคูโบต้าตัวเล็กใหญ่ๆครับ นี่ครับเนียนๆเลยนะครับ นี่ครับ ติดโรตารี่นี่อย่างใหญ่เลยนะครับ หนึ่งเมตรสี่สิบครับ เยี่ยมแปลงพ่อกล้าด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พาท่านผู้ชมมาดูเจ้าคูโบต้า รุ่นยี่สิบแรงของเรานะครับเป็นรถขนาดเล็กนะครับ แต่การทำงานนี่ไม่เล็กนะครับ ผมใส่สารพัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดตัดหญ้าผานพวนห้าใบยี่สิบนิ้วเลยนะครับผมใส่ยี่สิบนิ้วเลยนะครับห้าใบนะครับ ที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็โรตารี่ขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ ใช้ พรวนดินแบบแห้งก็ดีนะครับ ที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู การปั่นดิน แบบน้ำนะครับ แบบเปียกครับนี่ครับ ก็จะเตรียมเป็นแปลงเพาะกล้านะครับ เพราะว่าเราได้รับจ้างเพาะกล้าข้าวแล้วก็ดำนาด้วยนะครับเหมาทั้งเพาะกล้าข้าวแล้วก็ปักดำให้เรียบร้อยครับ ก็ใช้ รถดำนาของคูโบต้านะครับ มีอยู่ด้วยกันสองคันนะครับ แบบเดินตามแล้วก็แบบนั่งขับนะครับปีนี้เอาคนละคันเลยครับ กับคุณพ่อนะครับ ใครจะเอาเดินตามใครจะเอานั่งขับเอาก็เลือกเอานะครับ ก็ดูที่สถานการณ์ครับท่านผู้ชม ถ้าที่ติดหลุมเยอะๆเราก็เอาเดินตามไปนะครับ รถปักดำแบบเดินตามแบบสี่แถวนะครับ ถ้าที่ไม่หลุมที่ง่ายๆ นาแปลงใหญ่ๆก็ เอาแบบนั่งขับไปนะครับ ก็งานจะได้ไวนะครับ อ่าพาไปดูกันต่อครับ เจ้าคูโบต้าตัวเล็กใจใหญ่ของเราครับดูครับติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ ตีดินในน้ำนะครับ ในแปลงนาแบบนี้ก็โอ้โหเนียนๆเลยครับท่านผู้ชม ตีแบบเนียนๆตีแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ครับเหลือข้างหน้าโน่นอีกหนึ่งแปลงนะครับ เราเตรียมสามแปลงนี้ก่อนนะครับ ถ้ากล้าพันเยอะเราก็จะ เตรียมข้างหน้าโน้นเองนะครับสองแปลงนะครับ ปีที่แล้ว ก็สองแปลงนั้นก็โดนด้วยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนี่งานเยอะครับ แต่ปีนี้ก็รับไม่อั้นนะครับเรามีรถปลูกสองคันนะครับรถดำนาสองคันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะใช้บริการของเราก็ ติดต่อเรามาได้นะครับ ที่คุณพ่อสมบูรณ์บ้านกอน้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ ก็มาปรึกษากันได้นะครับ ว่าจะปลูกวันไหน จะใช้ข้าวพันธุ์อะไร นาเป็นที่ดอนที่ลุ่มยังไงนะครับ ปรึกษาเราได้นะครับ เราช่วยแก้ปัญหาให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ จะมาใช้บริการ ของเรานะครับ เราพ่อกล้าข้าวให้แล้วก็ไปปักดำให้ครับ เพียงแต่เจ้าของนาไถปั่นอย่างนี้ครับไว้รอครับ ถึงวันนัดเราก็จะไป ปักดำให้นะครับ เราไม่พลาดเลยนะครับถึงวันนัดวันที่เท่าไหร่เราไปทันทีนะครับ เพราะว่าคิวงานของเราก็วันต่อวันเลยนะครับวันนี้ก็มาเตรียมแปลงพ่อกล้ากันก่อนนะครับหมักดินไว้ก่อนครับท่านผู้ชม หมักดินไว้ก่อนติดดินไว้ก่อน ก็คงจะต้องไถต้องปั่นอีกนะครับ เพราะว่าแปลงพ่อกล้านี่ครับดินจะต้อง เหนียวเหนียวละเอียดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำร่องน้ำอีกนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับ วิธีเพาะกล้าข้าวลงถาดแล้วก็เอาถาดมาลงแปลงเพาะกล้าเรามีวิธีอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เตรียมแปลงเพาะกล้าไว้ก่อนนะครับโดยใช้รถคูโบต้าตัวเล็กใหญ่ๆของเรานะครับ นี่ครับติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ โอ้โหครับ ตีแบบเนียนๆเลยครับท่านผู้ชม ถือว่าผลงานนี้ ยอดเยี่ยมนะครับ ตีดินแห้งก็ไม่ผิดหวังครับ ตีดินน้ำก็ไม่ผิดหวังครับนี่ครับ ตีแบบเนียนๆกันไปเลยนะครับ มารอบที่สามแล้วนะครับ ก็ไล่เก็บครับ โอ้ครับตีแบบเนียนๆเลยครับ ตัวเล็กใจใหญ่จริงๆครับ ติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ ท่วมล้อเลยครับท่านผู้ชมท่วมล้อซ้ายล้อขวาเลยนะครับ ตีได้เนียนมากครับ นะครับดูการทำงานครับท่านผู้ชม รถเล็กยี่สิบแรงนะครับ ติดโรตารี่อย่างใหญ่นะครับดูดูครับดูดู แหมอะไรจะปานนั้นครับ ตีดินแห้งเราก็ตีมาแล้วนะครับปั่นดินแห้งก็ปั่นมาแล้วนะครับ วันนี้พามาดู การตีดินเปียกครับ ดินน้ำนะครับ ว่าเจ้าคูโบต้ายี่สิบแรงจะลากไหวไหมครับ นี่ครับ ไหวครับเนียนเลยครับท่านผู้ชมนี่ประมาทไม่ได้นะครับเจ้าตัวเล็กแบบนี้นะครับตีดินแบบเนียนๆเลยครับ แต่โรตารี่อย่างใหญ่ครับนี่ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชม มาดูการเตรียมแปลงเพาะกล้า เพื่อใช้ไว้สำหรับถาดเพาะกล้านะครับ แล้วก็มาดูเจ้าคูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สอง ติดโรตารี่หนึ่งเมตรสี่สิบเซน ปั่นดินน้ำนะครับ ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ